สวัสดีครับแฟนคลับ Zyo Books ท่านนะครับ นักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถูกทำลายเพราะความกลัวนะครับ ได้รับไอเดียมาจากนี่ครับ Money Trade Edge นะครับบอกว่า Fear kills ninety-nine percent of traders นะครับ คือความกลัวเนี่ยสามารถฆ่านักเทรดได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถฆ่านักเทรดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ความกลัวที่ สามารถฆ่านักเทรดได้เนี่ยมีอยู่สี่มีอยู่สามอย่างคือ กลัวขาดทุนครับ กลัวเสียเงินครับ กลัวเสียเงิน กลัวความเสี่ยงครับ แล้วก็กลัวตกรถนะฮะ ผมว่าถ้าบอกวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกินเลยนะครับ เป็นทุกคนครับ นักเทรด แม้ จะสำเร็จก็ตามนะ เป็นเพราะว่า แม้แต่เซียนครับ มันจะมีคำว่าโฟโมครับ กลัวตกรถเนี่ย เซียนก็โฟโมได้เหมือนครับ พี่มาร์กเองเคยพูดในหนังสือ น่าจะเป็น Momentum Master บอกว่า แก จะพยายาม ระงับตัวเองนะครับ ไม่ให้กลัวตกรถนะครับ เพราะว่า ความรู้สึกกลัวตกรถนี่มันมันมีพลังรุนแรงมากๆครับ พลังรุนแรงมากมัน การเทรดนี่มันมันมันเป็นมันกระตุ้นให้เราอยากจะลงสนามครับ อยากจะลงสนาม เพื่ออยาก มันกระตุ้นมันมันกระตุ้นให้เราคิดว่ามันมีเงินง่ายอยู่แต่จริงๆมันไม่ง่ายไง ถ้าเราคิดว่ามันมีเงินง่าย เราจะเข้าเข้าลงสนามตลอดเวลาครับ เพราะว่ามัน ยิ่งเรารู้เยอะเนี่ย เรายิ่งได้ไอเดียในการทำเงินเยอะ เห็นโอกาสเยอะเนี่ย แต่ว่า บ่อยครั้งที่โอกาสให้มานั้นมันมันเป็นโอกาสที่ล่อลวงครับ มันล่อลวงให้เราเข้าไปเสียเงินเนี่ย ถ้าเรา ไม่สามารถระงับความกลัวตกรถได้นะ โอกาสที่เสียหายเนี่ยขาดทุน โดยไม่จำเป็นก็มีครับ ซึ่งแต่ว่าไปแล้วเนี่ย คือการขาดทุนเนี่ยนะ คือก็บอกว่า ความกลัวสามารถคิวเนี่ยคือฆ่านักเทรดเนี่ยมัน มันก็ไม่ไม่เชิงฆ่าในแบบที่ฆ่าให้ตายหรอก มันก็ทำอันตรายนะ อันตรายมากกว่าผมว่าอย่างนี้นะคือ ถ้าคนนั้นอ่ะ เขาระงับอาการโฟโมไม่ได้ แต่เขารู้จัก position size ในแบบที่ ถูกต้องเหมาะสมกับ กับสภาพแวดล้อมเนี่ย โอกาสที่เขาจะ เสียหายไม่มากก็มีครับ แต่แต่เสียแน่นอนครับ เสียแน่นอนนะฮะ เนี่ย โฟโมเนี่ยคือ มัน ระบาดวงกว้างเลยครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับนะฮะ ไม่ว่าจะเซียนหรือมือสมัครเล่นโดนหมดนะฮะ ส่วน fear of losing money เนี่ยกลัวเสียเงินเนี่ย มันก็เป็นทุกคนนะเพราะว่า ธรรมชาติมนุษย์เราอ่ะมันจะมี loss aversion ไงเรากลัวการสูญเสียอยู่แล้วเป็นเป็นเป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับนะ มันถูกติดตั้งอยู่ในธรรมชาติอยู่ในโปรแกรมอยู่ในมุมมองอยู่ใน อยู่ในความเชื่ออยู่ในการตอบสนองการตีความของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วฮะ นี่ก็เก้าสิบเก้าเหมือนกันครับ คือจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับว่ามนุษย์ทุกคนก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับนะ ไม่เกินเลยครับนะ กลัวความเสี่ยงครับกลัวความเสี่ยงนี่ ก็มีเช่นกันนะว่าทุกคนก็มีนะเพราะว่า คือโอเคละคนอาจจะมองว่าเป็นมือใหม่ใช่ไหมที่กลัวความเสี่ยงคนที่ขี้กลัวหน่อยเออไม่กล้าเสี่ยงแต่ว่าผมว่า คือถ้า ถ้าคุณเทรดมานานนะ คุณจะเคยเจอจังหวะที่คุณโดนตลาดเล่นคุณอาจจะเคยชนะติดต่อกันหลายครั้งแล้วก็ โดนตลาดเล่นให้คุณรู้สึก ต้อง humble ล่ะต้องต้องเจียมตัวนี่แหละครับตอนที่คุณโดนตลาดเล่นให้คุณ humble ล่ะมันนั่นแหละคุณรู้สึกกลัวละไม่กล้าเข้า ทั้งทั้งที่ว่า ทั้งที่ว่ามัน ก็เป็นจังหวะที่ดีนะทุกอย่างมันได้หมดเลยสภาพตลาดก็ให้ ทรงก็ให้แต่ว่าด้วยความที่เราโดนมาก่อนเนี่ยมนุษย์เราจะมี bias เกี่ยวกับ ผลกระทบที่เพิ่งได้รับมาล่าสุดนะครับ ก็ชื่อเรื่องอะไรไม่รู้มันจะมีชื่อศัพท์เฉพาะเขาอยู่จะเป็นลักษณะเงี้ยมนุษย์เนี่ยเป็นงั้นครับนั้นเนี่ย เราสามารถกลัวได้ครับกลัวความเสี่ยงได้ถึงแม้ว่าเราจะ มีประสบการณ์มาเยอะเลยก็ตามถึงแม้เราจะสำเร็จก็ตามครับมีครับมีความหวั่นไหวแน่นอนครับเนี่ย ดังนั้นสิ่งที่คุณ Money Trade Ed เขาบอกว่าความกลัวสามารถ ฆ่านักเทรด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นั้นผมว่าใช่เลย แต่ ถึงกระนั้นเนี่ย เขามีการเติมไว้ว่าความกลัวมันเป็นเพียงแค่ illusion ครับ เป็นเพียงแค่ เหมือนกับ สิ่งที่มันล่อลวงสิ่งที่มันไม่เป็นจริงอ่ะเป็นแค่สิ่งที่ไม่มันความความกลัวไม่ไม่มีจริงหรอกมันเป็นแค่ อยู่ในสมองเราเป็นแค่ความคิดเราครับถ้าเราอยากจะลดความกลัวเสียเงินกันครับก็ลดขนาดไง ลดขนาดความเสี่ยงไง ลด position size ลงสิอ่าช่วยได้ลด ทำหน้าที่ลดความกลัวได้ครับ ถ้าคุณกลัวความเสี่ยงล่ะทำอะไรครับก็มองในแง่ของความเป็นไปได้สิความน่าจะเป็นสิ มันก็เป็นไปได้ทั้ง ทั้งได้กำไรแล้วก็ขาดทุนไงแต่ว่า เอาถ้าแบบนี้มัน ถ้าลักษณะฐานราคาเนี่ยมันใช่มันทะลุฐานราคาเนี่ยก็แปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็น ให้ให้ reward ที่ดีได้เหมือนกัน โอเคแหละก็มีความมีโอกาสที่จะให้ risk เช่นกันแต่ว่า ก็ต้องวัดเอาครับว่าเออเนี่ยถ้า risk ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิด risk ขึ้นมาเราจะเสียเท่าไหร่นี่ก็ย้อนกลับไปที่ reduce reduce risk ไง FOMO ล่ะกลัวกลัวตกรถเนี่ยเขาบอกว่าต้อง backtest ระบบให้ดีครับ มันก็ใช่นะกลัวตกรถเนี่ย backtest ให้ดีแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งคือ มันผมว่า FOMO เนี่ยมันต้องมาจากประสบการณ์ด้วยครับประสบการณ์ที่มากพอที่เยอะพอนะฮะ คือคุณอาจจะมีความมั่นใจ ผมว่านะบางทีถ้าคุณมั่นใจในระบบตัวเองนะ backtest ในระบบใน set มั่นใจใน setup ตัวเองแต่ว่า มันก็จะมีช่วงเวลาที่ตลาดมัน ไม่เราไม่ควรออกจากออกจากป่าภาษาภาษาฝรั่งด้วย ภาษาฝรั่งบอกออกจากป่าคือเราเราไม่ควรบุกหนักในช่วงเนี้ย ต้องรู้ครับเนี่ยอันนี้ต้องประสบการณ์นะผมว่า FOMO ไม่ใช่เพียงเพียงแค่ว่าการเชื่อมั่นใน setup เนี่ยไม่ใช่ครับไม่ไม่พอไม่พอเพราะว่า ถ้าคุณเชื่อมั่นใน setup ว่า setup เนี่ยมันมัน work แน่นอนในอดีตมัน work backtest ดีแต่ว่า ถ้าคุณไม่รู้ว่าสภาพตลาดเนี่ยมันตอนนี้มันเป็น easy money หรือเปล่าหรือว่าเป็น hard penny นะ คุณก็ คุณก็จะเทรดแบบ FOMO ได้ตลอดนะฮะแต่ในประสบการณ์ช่วยได้ครับประสบการณ์นอกจากการ backtest นะฮะ อย่างเช่นนั้นเนี่ย ความกลัวนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลี่ยงนะครับไม่ควรเลี่ยงอย่างผมเคยเขียนเล่มนี้อยากอ่านนะครับการเล่นขาดทุนเนี่ยนะคือ คือ ความกลัวเนี่ย เป็นสิ่งที่นักเทรด ถ้าคุณอยากสำเร็จนะไม่ควรเลี่ยงเลย ต้องกล้าเผชิญหน้ากับมันและหาทางบริหารจัดการมันให้ได้ครับ นักเทรดส่วนใหญ่นี่กลัวการขาดทุนใช่ไหมเรากลัวการขาดทุน เราเลี่ยงมัน เราไม่อยากรับรู้มัน เราพยายามไม่อยากปิดตาข้างเดียวไม่ยอมสนใจมันแต่จริงๆอ่ะ นักเทรดสำเร็จทุกคนเนี่ยเขา กล้าเผชิญหน้าความเสี่ยงครับเผชิญหน้ากับการขาดทุนแล้วเขาเนี่ยใช้หลักการ ลดขนาดความเสี่ยงมีการคิดในแง่ของความน่าจะเป็น บริหารความเสี่ยงให้ดี position size ให้ถูกมีวินัยนะรู้จักรอคอยพวกนี้ครับเป็นการ เผชิญหน้ากับความเสี่ยงเผชิญหน้าการขาดทุนเพราะว่าถ้าคุณเรียนรู้จากการขาดทุนเนี่ยนะถ้าคุณเปิดใจมองการขาดทุนในแง่ของการเรียนรู้เป็นบทเรียนเป็นครูนะ คุณจะเข้าใจมันครับแล้วก็ใช้ประโยชน์มันเป็นและก้าวข้ามมันได้บริหารจัดการมันได้ครับใครก็ตามที่สามารถ ก้าวข้ามมันได้และบริหารจัดการคนนั้นอ่ะ ครึ่งหนึ่งเนี่ย สำเร็จแล้วครับอีกครึ่งหนึ่งใช้เวลาครับในในการสะสมประสบการณ์และทักษะให้มันลงตัวนะฮะ อย่างที่คุณนิกคุณเทรดเซียตี้ว่า คุณจะเติบโตได้เร็วขึ้นเมื่อคุณสามารถเอาชนะความกลัวขาดทุนได้ครับนี่ฮะ อยากเรียนรู้ครับวิธีการก้าวข้ามความกลัวขาดทุนอ่านเล่มนี้นะครับเป็นอีบุ๊กครับมีขายที่เมมาร์เก็ตนะฮะ การเข้าใจ ระบบเทรดคุณเนี่ย โดยเฉพาะการเข้าใจ expectancy ก็มีส่วนเช่นกันนะครับ คือ ความความที่คุณกลัวการขาดทุนอ่ะ บ่อยครั้งเป็นเพราะว่าคุณมองเกมระยะสั้นเกินไปครับ positive expectancy เนี่ยผมเขียนในในเล่มที่ชื่อว่า ศาสตร์และศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ แล้วก็เล่มสีแดงเนี่ยจิตวิทยาการเทรดนะครับ เล่มนี้ น่าจะมีนะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็มีเช่นกันนะครับ เอ่อไหนนะ ที่พูดถึง เนี่ยเล่มนี้ก็มีครับการทางเทคนิคนะครับ มีขายทำเมมาร์เก็ตสองเล่มนะครับอีบุ๊กนะ คือ ถ้าคุณมองเกมในแบบระยะยาวนะ positive expectancy มันช่วยให้คุณสามารถที่จะตัดขาดทุนได้ไวครับ แล้วก็มองเกมว่าเออเนี่ยมันก็ยังมีอีกสมมตินะ ถ้าคุณตัดขาดทุนครั้งเดียวเนี่ย แล้วคุณบริหารความเสี่ยงได้ดีนะ คุณแบ่งเงินถูกเนี่ย คุณสามารถที่จะมีความหวังในแง่ดีว่าเออเนี่ยครั้งหน้าและอีกสิบครั้งเนี่ยนะ เราสามารถที่จะได้เจอการเทรดที่ดีแน่นอนอะถ้าระบบดี ระบบดีและเข้าใจ positive expectancy และก็มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะ การขาดทุนครั้งเดียวเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เนี่ย ถ้าคุณเข้าใจ positive expectancy นะ position size ถูกนะ การขาดทุนเนี่ยคุณก้าวข้ามได้เลยครับ ถ้าอยากจะเข้าใจก็แนะนำเนาะที่ที่บอกไปคือเล่มนี้นะครับ e-book นะครับ แล้วก็ วันนี้ฮะอ่านได้นะครับ ลองอ่านได้ที่ เข้าไปซื้ออ่านได้ที่เมมาร์เก็ตนะครับ e-book นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหนังสือเล่มก็มีขายได้ Zyo Books ก็คือ เล่มเนี่ยศิลปะการปั้นพอร์ต เทรดประจำธุรกิจ แล้วก็ จิตวิทยาการเทรดนะฮะ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าอยู่ไหนมาเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ